สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ แรนดอมตอนเช้าเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะมีโปรแบบแชทนะคะสี่คำถามเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ใครจะฝากนะคะถวายดอกพวงมาลัยดาวเรืองให้พระพิฆเนศนะคะเอ่อจะถวายวันที่สิบสองนี้นะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ เออนุ่นจะไปวันที่สิบสองนะ ก็ ทักมาจองคิวหรือทักมาสอบถามทางไลน์นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับเธออ่ะฉันรู้สึกว่าถ้าเราไปด้วยกันได้มันคงจะดีนะ ฉันน่ะมีความรู้สึกว่าฉันก็รู้ว่าฉันยังมีความเป็นเด็กบางครั้งเราคิดช้าทำช้าทำให้เธอเดินจากความสัมพันธ์แต่ไม่เป็นไรเดินจากไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเดินกลับมาไม่ได้นี่ ฉันเองจะทำทุกวิถีทางให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้นฉันน่ะขอโทษนะที่ทำให้เธอเสียใจขอโทษนะที่ดื้อแต่ต่อไปเนี่ยฉันจะ take action ให้มากขึ้นจะพยายามในความสัมพันธ์ให้มากขึ้น ขอแค่เธอเนี่ยให้โอกาสหน่อยได้ไหม ให้โอกาสฉันได้พัฒนาตัวเองได้ให้โอกาสฉันให้ได้พัฒนาความสัมพันธ์ของเรา ฉันน่ะส่องดูเธอตลอดเลยนะช่วงนี้ส่องแล้วก็รู้สึกว่า เธอดูนิ่งๆไปอ่ะเธอดู เย็นชาไปจนฉันรู้สึกว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างถ้าไม่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างอาจจะต้องสูญเสียเธอไปแน่ๆเลย ฉันก็เลยได้ตัดสินใจว่าต้องทำอะไรสักอย่างแหละถึงได้มีการ take action ถึงได้มีการพยายามในครั้งนี้เกิดขึ้น นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรนะคะที่เขาอยาก บอกอยากเพิ่มเติมอยากทำกับคุณนะคะ พาไปเดทกันเขาอยากพาคุณไปเดทนะคะ เป็นรอยยิ้มในทุกๆวันเขามองว่าคุณน่ะคือรอยยิ้มของเขานะแล้วคุณเป็นรอยยิ้มให้เขาในทุกๆวันเลย มีชื่อเสียงคุณอาจจะคุยกับคนมีชื่อเสียงหรือคุณอาจจะมีชื่อเสียงอยู่ณตอนนี้นะคะ หรือเขาอยากเป็นคนที่มีชื่อเสียงเพื่อที่จะประสบความสำเร็จให้คุณภาคภูมิใจก็ได้นะดอกไม้คุณกับเขาอาจจะเคยให้ดอกไม้กันเขาอาจจะเคยให้ดอกไม้คุณหรือคุณอาจจะเคยให้ดอกไม้เขานะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เอ่อ ราศีนะคะราศีของเขาหรือของคุณนะจากที่เราเห็นมีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เอ่อมีธาตุส่วนมากจะเป็นธาตุลมเนาะ เดี๋ยวดูธาตุราศีของเขาหรือของคุณก่อน ใครจะฝากถวายนะคะ ดอกดาวเรืองให้องค์พระพิฆเนศนะคะ ก็ทักมาทางไลน์นะคะ ราศีเมษค่ะ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ราศีตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงตัวอักษรนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ซึ่งมีโปรอยู่นะคะ สี่คำถาม เก้าสิบเก้า บาท หรือใครอยากคอนะคะ สิบนาที หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะ อ่ามีตัวชอกเชอค่ะ ตัว คิว ค่ะ ตอบันตักค่ะ ทอพุเท่าค่ะ ตัว เอ็น หรือว่าตัว แซด นะคะ แล้วก็ทอทหารค่ะ วันอังคาร วันอาทิตย์ วันพุธ วันศุกร์นะคะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ